สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 29 มีนาคม 2567พี่น้องครับ พบพ้อกันตลาดนัด โคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้ไอ้มิ่นยังมาไลฟ์สดนะไลฟ์สดใน Facebook นะ Facebook Fanpage เดินดูงามนะ Facebook Fanpage เดินดูงามนะครับเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับเอาท่านใดสะดวกกับเขามาชมกันนะเวลา6 โมงเช้าโดยประมาณนะครับท่านใดว่าสะดวกกับกดถูกใจแฟนเพจไว้ก่อนนะครับ ว่างตอนใดก็ค่อยเข้ามารับชมย้อนหลังเอานะครับเอาฝนกำลังจะตกน้องนะฟ้าฮ้อง บึ้มบึ้มอยู่นะฟ้าวก่อนฟ้าวก่อนนะครับ <laughs> ฟ้าวไทยฟ้าวไปกันน้องนะครับไปกันเร็วๆนะมันเนี่ยน้องครับ โอ้ยเบิ่งกันนะเป็น ว่างกันทางคุณเป็นตอนราคาอยู่นะเวียดนามกำลังสิซื้ออยู่มันมีในห้างเวียดนามเขานะครับ มีในห้างเวียดนามเขานะครับ ครับปีกายกับเขาตลอดนะ ปีนี้เพิ่งนะครับ นะครับ สาวหน่อยสาวหน่อย สาวหน่อยเราเกานะครับ อ้วนๆ เท่าไหร่ สาวหน่อยตัวละเจ้าบาทนะครับสาวหน่อย บ่ไทย เอาได้ บ่ไปนะ สามเลย
26,700ซื้อเลยเกียรติ
มันนะ โอ้แม่ลูกนะครับ 30,000 36,000เพิ่นแม่ลูกลูกผู้ 36,000มันต่อกันอยู่นะครับ 36,000
อย่าลงเด้อคนถูกหลายมันบ่อย่าลงเด้อว่าคนถูกหลายครับ
ครับ มันสิได้กัน
เอา7,000น่ะเจ้ากอดไปเดี๋ยวขอยบ่ขายเดี๋ยวขอยขายบ่ได้
โอ้ยให้มันกอดนี่แม่เจ้าก็ได้ มันกอดเจ้าหรอก
37,000เด้ล่ะ
37,000คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้37,000เพิ่น37,000แม่ลูกลูกผู้
เพิ่นว่าคนหนึ่ง
แม่สูงประมาณ135นะครับ
นั่นแทงลงมาหรอ
36,500ซั่น
ฟังบ่ฟัง
ใครรอดิใครรอดิห่าง
เอาละพ่อไปบ่ต่อลำไรหรอกไป ได้
ได้
ข่อยบ่ขอข่อยบ่ขอข่อยบ่เอา เอาหันละเอาหันละ
30,000
เฮ้ยข่อยแห้งว่าง่ายตัวขอข่อยบ่ขอ
บ่เด้อบ่เด้อขันหัวขายให้อยู่ ขันหัวพันละ
เออนั่นนั่นเราไหวแล้วพอเราไหวแล้วยอมแล้วซะ
อืม
ยอมครับเอาลองมึงดูมวยมัน
ไปขอตัวหน่อยไปเจ๊ไป
36,000 แม่ลูก ลูก
อยู่ที่
อ้วนเด้ส่วงแคบดีนะครับส่วงแคบดีนะครับ
เราไปซื้อยาเห็นนี่มาได้ไปกูจะกว่าคนทุกตายเบิด
ว่า ขอตัวลอยบ่ได้บ่น้ำใจพ่อน่ะเนาะ น้ำใจว่าตัวลอยบ่ได้บ่พ่อ
บ่น้ำใจมันมีอยู่มันลดแต่บ่ได้
เจ้านึกว่าเจ้าขายได้เขาเสียร้อยนึงนี่
เอา
เจ้าให้คอยโทรบัดเดี๋ยว
บรรยากาศต่อรองราคากัน
อย่ามาเว้าเศร้า
หอยเป็นต่อรองราคากัน
น้องขอโอ้ยขอร้อยนึงกี่ตาย
เออไปเอานี้เอานี้เอานี้บ่ซื้อ
ไปรถ
ถ้าบ่อยากบ่ซื้อมันหรอก
บ่ร้อยนึงไป
ร้อยเดียวนั่น
บ่มันไม่ได้เสีย
ถ้าคนขายร้อยนึง
ร้อยเดียวร้อยเดียวไปหนี
เออ
ให้40 บาทสองคนพ่อกับลูกบ่บ่บ่
เจ้าบ่เองนี่ร้อย
บ่ให้ร้อยให้
เจ้าบ่เองนี่ให้ร้อยนึงพอ
80มา4 คน
ขาย7,000คนให้
ดีละดีละ
มองเงินใช่ไหม
ไรนี่แม่เนี่ยผมอยู่ทำไรหา
จบเอาขายแล้ว18,000
ขายก็บ่ได้เงินฮะบ่แล้วบ่ได้เงินสิเมียแม่นซื้อนี่ข้ามไรหำ
18,000งามขายแล้วโคม นี่แม่นบ่นี่โคมนี่ของเพิ่น แม่ลูกลูกผู้ บ่แม่นนี่ของเพิ่นแม่ลูกลูกแม่เด้ แม่ลูกลูกแม่เด้ เพิ่นไปใส่ ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ว่าหั่น เพิ่นจูงไปแล้ว ครับ ตัวใหญ่อยู่เด้18,000ขาย ครับ มันนี่ฟ้าห้องฝนตกครับ มันจะไข่เหนือนะมัน อันนี้ในหอยมันก็บ่มีเบอร์ โอ้ย ใหญ่ๆดิ โอ้พุ่นเพิ่นผูกไว้18,000 <laughs> แม่ลูกลูกแม่ <laughs> โอ้แม่สาวอ่ะนี่ แม่ม่านแม่สาว
แม่ม่านแม่ม่าน
แม่ม่านแม่ม่าน ประกันทองค่าจักบาทนะครับแม่ม่าน
25,000
25ครับยาวดิมันยาวสูง130บวก 25,000ครับ ยาวยาวเนาะผู้หางสวยนะผู้หางสวยนะ เนาะ มีอ่างน้อยๆผู้หางสวยๆนะครับเรียบดีเรียบดีนะครับ เรียบสวย 25,000นะครับ ใหญ่ยาวนะหนาหวานดีด้วย25 25สาวอ้วนๆโอ้ วงเขาสวยดิวงเขาสวยกำไรขาดสี่ขาเลย25,000 25,000 ผู้ชมก็เริ่มเข้ามาพี่น้องฟ้ากับห้อง <laughs> ฟ้ากับห้องครับ เสียก
บ่เลี้ยวอันนี้จับให้ซอยเขาซื้อซอย
ของเงินของเงิน ครับ
เปรี้ยวไปไหน พวกเปรี้ยว
แต่แม่นพวกเขาไปนี่มึงบ่ได้ซื้อเลย กูซื้อเอาเลย
ของมันน้ำไปบ่
อ้วนดีนะ
อะไรคือ
หาได้500เอา200ของเอาด้วย
อ้วนนั่น เงียบหมด ขายเวียดนามครับ เวียดนามเอาบ่
เดี๋ยวเมียน ไปขึ้นตู้เลย เดี๋ยวเมียนเพิ่นเลยยา แสดง
เวียดนามเอาหมดนะ รถไถรถไถ สาวน้อยสาวน้อย เมียลูกหรือสาว มาขอเดียวกัน
สาวเอ้ยน้องครับ
ใหญ่น้องใหญ่กับน้อง ค่าจังหวัดนะครับ
ตัวนี้ป่ะครับคู่นี้ว่าสิเอา32ครับ
32,000สองตัว
ตัวนี้ไอ้แก้วพอดีแก้ว
แขวคู่พอดีแขวคู่พอดีความผสมนะครับ อันนี้ปีกว่า ครับ เด็กปีน้อยๆอันนั้นแม่ม่านม่านนำกันนะครับ
ท้องครับตัวนี้ท้อง
32,000คู่นี้นะครับคู่นี้32,000เนาะ ครับใส่เป็นคู่ใหญ่กับน้องเนี่ยนะครับใหญ่กับน้องน้องคอกเดียวกันมาคอกเดียวกันใหญ่กับน้องนะครับ เป็นควายเจ้าเนื้อเนาะควายเจ้าเนื้อใหญ่เพิ่นสูง130บวกเลยนะครับ น้องเพิ่นสูง125 127นี่ ครับควายเจ้าเนื้อนะ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
093
093
5251
5251
580
580นะครับห้อยเสกุชุมพี่น้องนะครับสนใจโทรมาสอบถาม
แม่ท้องตัวนั้นเปิดไป ที่ 25,000 บาท
25,000พี่น้องครับ
ประกันท้อง
ประกันท้องพร้อม
เป็นแม่สาวนี่ครับ
เป็นแม่สาวท้องแรก สาวท้องแรกอันนี้สาวพร้อมผสมน้องแขวคู่นะครับ สาวท้องแรกสาวท้องผสมอันนี้สาวหาอันนี้คู่นี้32,000นะครับ เป็นสาว สาวหน่อยนะครับอันนั้นน้องหลา <laughs> ตัวเป็นควายเจ้าเหนือเนี่ยกระดานหลังสวยนะกระดานหลังสวยกระดานหลังใหญ่นะครับ หลังใหญ่นะวงเขากับพ่อบึงใดนะเป็นควายเราเก่า เล็บงามเล็บงาม เล็บกับพ่อไปใดนะ เมื่อนี้ ฝ่ามันห่องนะเดี๋ยวไอ้มันมีฝ้าวไป <laughs> ยานนะครับ
คือทางไหนเลยเจ้าของงัวบ่
งัวกับขาดงัวออกมา งัวหลุดงัวหลุดครับ คุณชัยอุทุมพรสวัสดีครับนะครับFC ดูไบครับคุณรุ่นสออรุณชัยสวัสดีครับ FC จากดูไบนะครับ
30,000
พ่อพันดอนมือนี้มีแต่ควายเนื้อครับมือนี้นะครับ มือนี้มีแต่ควายเนื้อนะครับ เวียดนามกับเขามาเล่มอยู่นะครับเวียดนามกับเขามาเล่มอยู่นะครับ ในห้อยใจให้ซื้อขายถือแล้ว <laughs> โมโห ครับในห้อยโมโหนะมือนี้นะครับ ขายโคมแม่ลูก18,000นะ โคมแม่ลูก18,000เอาไปผูกใส่บนเนี่ยพุ่น แม่ลูกลูกแม่เนี่ย แม่ก็สูง130บวกนะครับ18,000นะครับ แม่สูง130บวกแม่ลูกลูกแม่ ฝ่าวเมื่อสั่นฝนสิตกคนใจให้กันนะ ฝ่าวขายฝ่าวเมื่อ <laughs> นะครับ แม่ลูก ถามโอ้ลูก ดิน